วันนี้จะแกงหน่อปลาหาได้เมื่อคืน นี่แหละครับวัตถุดิบก็คือปลาช่อน กับปลากดนะครับ รวมกัน อันนี้ก็เครื่องแกงที่ได้เตรียมครับก็จะมีแค่นี้แหละครับ น้ำปลาร้าขาดบ่ได้ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำมันลงไปก่อนครับผมเจอ คน เครื่องแกงก่อน พริกแกงก็ลงไปครับ เจอ กลิ่นหอมเครื่องแกง โอ้ยควันออกมาจากทางเลยพี่น้องเลย ใส่น้ำลงไปครับ นี่ ตะไคร้ครับใส่ตะไคร้ลงไป ปับปับปับ แกงแบบป่าๆครับผม ซอย ข่าลงไป เพื่อเพิ่มความหอม ข่าลง ปับปับ ใบมะกรูด เตรียมใส่แบบนี้ หอมกระเทียม ใส่ลงไป พ่อครัวทำงานก็เฮ็ดกินจั่งซี้แหละครับพอได้หาอยู่หากินไป นี่ก็ หน่อไม้ดองครับเดี๋ยวผมไปล้างก่อน ล้างหน่อไม้ดองมาแล้วก็ ใส่พริกพริกแห้ง พอให้มันมีรสชาติความมีความเผ็ดจืดจืด ใส่ลงไป น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับผม ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนเอาปลาลงนะครับผม ปลาลงไป อย่าเพิ่งคนนะครับ ให้น้ำมันเดือดคักๆบ่ซั้นปลามันจะมีกลิ่นคาว ปลาก็จะหลาย โอ้ปลาคือจะหลายครับผมเกือบเต็มหม้อเลย มุดนี่ แบบนี้ผมต้องตัดด้วยเกลือครับผม เดี๋ยวผมจะปรุงรสเลย ชูรส กะเอา ยิ่งเยอะยิ่งนัว ไอ้ตำนั้นพอพอประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆหน่อยๆ ปรุงรส พอเดี๋ยวมัน เลยไป น้ำปลาร้าเขย่าก่อนปั๊บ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  ดับคาว พอประมาณพอ รอชมต่อไป โอ้โหน้ำเดือดได้ที่แล้วปลาก็เริ่มได้ได้ที่แล้วนะครับ ก็จะไปไทยอย่างเดียวว่าไทยบ่แข็งก็จะไปอย่างเดียว บัดนี้ก็ หน่อไม้ดองลงไป เพิ่มสีสัน กลิ่นหอมมาก รอมันเดือดก็เป็นสิ้นสุดสำหรับทำกับข้าววันนี้แล้วนะครับผม มื้อนี้ สำหรับวันนี้ก็ เสร็จสิ้นนะครับผม เพิ่มความหอมลงไป ด้วยใบกะเพรานะครับ สูตรผมอาจจะไม่เหมือนใคร แล้วใครก็ไม่เหมือนผม เออน่ากินไหมล่ะครับ กลิ่นหอมมาก เดือดแล้วโมโหแล้วน้ำโมโหแล้ว ตอนปลาก็สุดยอดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ